อ่าสวัสดีครับมีอะไรขึ้นไปนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Bleach Soul Resonance นะครับ วันนี้ขออนุญาตประเทศ damage อิจิโกะกับซาราคีนะที่คนถามนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนสรุปกิจกรรมใหม่หาหยกฟรีหนึ่งหมื่นหายังไงนะครับอ่าแล้วก็เป็นในส่วน test หอซาราคิ สิบหกถึงยี่สิบ ไหวหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวเราขออนุญาตไป test damage อิจิโกะนะครับอันนี้คนถามมานะ อันนี้มีคำคลิปล่าสุดไปแต่บีไม่ได้ test หมี test เป็นสายฟันกันเอ่อสายฟันกับสายทะลวงใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต test เลยครับวันนี้เริ่มเป็นในส่วนซาราคิก่อนอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต test ทีมฟันก่อน หกสิบวิเลยนะครับ ทีมซาราคินะครับผมเฮ้ยกดครับเฮ้ยกดค้างครับ อ่ะเสร็จแล้วซาราคิต่อครับกดค้างครับ แล้วก็ซาราคิยาวเลยครับโอ้ย ไม่เนี่ยพลาดแรงดันวิญญาณครับ สับเข้าไป เออ ต่อเลยครับ แปดวิ เอาไปก่อน อ้าวเฮียสองแสนเก้าเอง บัฟก็อยู่ครบ โอ้ บางทีมันก็แรง บางทีมันก็เบาหมีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ะ ไปก่อนเลยครับ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ ได้ประมาณอยู่ ยี่สิบเจ็ด ล้านนะครับ คือหมีเจ้าบอกบอกว่าตะเกียถ้าเกิดจังหวะแรกมันลงอ่ะ บางทีมันก็สองล้านนะ มันจะไปประมาณ สามสิบ กว่าล้าน ก็ถือว่าแรงอ่ะ อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนทีมอิจิโกะต่อเลย อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาต test นะครับ เป็นในส่วนทีมอิจิโกะนะครับ อ่ะ หกสิบวิเหมือนกัน ลุย ไปครับ ลุย เบียคุยะ ได้เลย ไม่ได้เจอคุราสกิอิจิโกะมานานแล้วต่อไปอิจิโกะได้เลย ไม่เดซึกะเทนโช โอ้โห ไม่ได้ใช้มานานแล้ว ไหวไหมเพื่อน ไหวอยู่แล้ว โอ้โห ไม่ได้ออกตัวนาน นี่ไงเซินโบซากุระไปก่อนแล้ว ทาเคโยชิ เสร็จแล้วภายใน หกสิบวินี้ อิจิโกะต้อง เอ่อ บังไคให้ทันนะครับ ใส่หน้ากากเขาเลือกให้ทัน ไป อันนี้ฟันยาวเลยครับ อ่ะเสร็จแล้วอุราฮาระ buff เต็มครับเสร็จแล้วก็อิจิโกะ บังคายาวเลยครับ อ่ะเรียบร้อย เอาพลังของหมดของฉันไป ยูฮู เนี่ยอิจิโกะมันรัวจริง พันแล้วก็สับต่อครับอ่ะเสร็จแล้วก็เทศกาลหนึ่งดอกครับปึ๊บแล้วก็ทีอีกทีแล้วก็เทศกาลอีกดอกหนึ่งเออคือ ฮ่าแล้วก็ท่าไม้ตายปิดครับ อืม ประมาณสี่ล้านห้า เต็มที่แล้วครับ อิจิโกะไหนเลยระบำเทพสุริยันสายันสัญญา เราอยู่แค่นี้นะครับเต็มที่แล้วเดี๋ยวคุณยากที เดี๋ยวคุณยาไม่น่าฉีดทันละอ่ะเต็มที่ละ อ่ะยี่สิบสี่ล้านนะก็ซาราคิแรงกว่าแต่ว่าจริงๆบางทีบาง test อ่ะบางครั้งอะหมีเล่นส่วนใหญ่ซาราคิหมีจะไปสามสิบล้านมากกว่าก็เอาไปนว่าแรงกว่าแล้วกันอ่ะประมาณนี้แหละครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนการหาหยกนะครับ หนึ่งหมื่น นะครับหาจากไหนนะครับนี่เลยกิจกรรมเดี๋ยวพาไปเล่นกิจกรรมด้วยนะครับนี่กิจกรรมพวกนี้เล่นให้หมดเลยครับนี่เห็นไหมเราจะได้เพชรอยู่ที่พันสองครับเนี่ยเพื่อนๆก็เอ่อแค่ตีให้ผ่านก็พอครับตามคะแนนแค่นี้ก็ได้เพชรคืนแล้วแค่นั้นเองครับ อ่าตอนนี้ก็จะมีในส่วนกิจกรรมเซิร์ฟเวอรี่แห่งจิตวิญญาณนะครับก็เข้าไปเล่นได้เลยเดี๋ยวมันจะมีเปิดแล้วจะได้เพชรจะได้หยกอีกเยอะโคตรครับ ตอนนี้ spoil เห็นไหมเนี่ยจะมีหยกที่เรายังไม่ได้ซื้ออีกเยอะนะครับ อ่าต่อไปเป็นในส่วนเล่นซาราคิครั้งแรกก็จะได้หยกด้วยนะครับนี่กิจกรรมเอ่อเข้าไปต่อสู้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับถ่ายรูปให้หมดเลยสิบอันยังไงยังไงก็ได้เพชรอีกเยอะนะครับผู้เล่นก็อย่าลืมทำด้วยนะครับ เนี่ยได้หยกอีกบาน นี่วัตถุดิบพื้นฐานครับไอ้พวกเนี้ยเล่นไปอันนี้คูณสอง อันนี้ได้หยกนะครับเห็นไหมกิจกรรมกล่อง นี่อย่าลืมมาเก็บหยกนะครับเพียบขอแล้วกิจกรรมแจกเยอะนะครับถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็ลุยด่านผ่านทุกอย่างนะด่านให้หมดเลยครับจะได้เพชรเยอะมากอ่ะ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนการหาเพชรอีกแบบหนึ่งในกิจกรรมที่เปิดมาก็คืออะไรครับ ก็คือการผ่านหอนั่นเอง นี่ครับผ่านหอ ทุกครั้งที่เราผ่านหอเห็นไหมจะได้หยกครับครั้งละยี่สิบ ยี่สิบเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆนับนะ ยี่สิบห้าชั้นโอ้โหเอาเอาแบบสอง เอาแบบยี่สิบชั้นใช่ป่ะชั้นหนึ่งหกสิบใช่ป่ะหกสิบ หกสิบคูณสิบก็หกร้อยแล้วใช่ป่ะอันนี้ยี่สิบห้าชั้นเอ่อตกไปประมาณพันห้า หนึ่งพันห้าร้อยให้จบให้หมดครับหอสี่ สี่หอก็โอ้โหประมาณหกพันอ่ะอันนี้แหละแต่ว่ายากนะอันนี้หมีเล่นได้แค่ยี่สิบเอ็ดเอง ตีบอสไม่ตาย damage ไม่พอครับต้อง สี่หกอ่ะเออไม่เป็นไรแค่นี้ก็พอแล้ว อ่ะจบเรียบร้อยครับเดี๋ยวมีขออนุญาตไปแนะนำกิจกรรมแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเล่นกิจกรรมซาราคีให้ดูนะครับเอ่อใส่ buff อะไรใช่ป่ะเพื่อนๆสามารถไปดูพวก top save ได้ครับเนี่ยเขาเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปดูได้ครับเห็นนะเนี่ยผมนี่ติดไว้สองตัวพอพอดีโอ้ดีใจด้วยครับสู้ๆครับเนี่ยเข้าไปดูได้เลยครับ buff ใส่ยังไงใช่ป่ะอันนี้หมีไม่ได้บอก buff หมีดีที่สุดนะมีเอาไว้ว่าแนะนำแล้วกันอ่ะซาราคิใส่เนี่ยครับไม่รู้หมีใส่ damage critical skill ท่าไม่ตายเบียคุยะอ่ะ skill สนามรบอ่ะอ่ะทีมที่สองนะครับเผื่อเผื่อเผื่อใครเล่นไม่ผ่านอะเนาะอ่ะลดทอนครับถ้าถ้าถ้าเกิดเป็นตัว buff ก็ใส่เป็นพวกลดเอ่อโดน damage แรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับไอเซนใส่ skill ต่อสู้นะ skill สนามรบอะมีใส่สองอันเลยเออแรงดีมิซึกายะก็ใส่ท่าไม่ตายไปอ่ะแค่นี้ครับอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตไป test หอเลยแล้วกันนะครับเอาไหวเท่าที่ไหวอ่ะอ่ะสิบตั้งแต่ชั้นที่สิบหกไปเลยครับอ่ะตั้งแต่ชั้นสิบเจ็ดนะเอาสักสองชั้นแล้วกันไปเรื่อยๆไหวแค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละครับลุยครับซาราคิเอาเดี๋ยวเพื่อนก็ดูวิธีการ combo ไปเนาะเผื่อใครกำลังจะมาเล่นนะครับก็ลองฝึก combo หาอุระฮาระเบียคุยะอ่าหาหาอุระฮาระเบียคุยะแล้วก็ซาราคิเลยครับโหดไปครับซาราคิอ๋อมามาแล้วเออเออเอาเหรอเอาเหรอนี่ทีมเขาให้ครับเออเออเออมาดิพวกแกคิดว่าพวกแกแข็งแกร่งกว่าซาราคิผู้นี้อย่างนั้นเหรอกดค้างครับอะไรวะเนี่ยอะไรเอาเหรอครับเอาเหรอครับเอาเหรอครับพุ่งไปใส่ครับเนี่ยซาราคิมันก็แรงเดียวแต่ปัญหาคืออาจจะต้องหลบครับต้องมีเอ่อ timing ต้องเข้าใจมันต้องหลบอะเออสองชั้นพอแล้วก็เหนื่อยอุ๊ยโอ้โหกระเด็นเลย จะเอาใช่ไหม เออเออเอออะไรแล้วจะเอาเหรอนี่ไง นี่ไงทีมนะครับเอาละอย่างนี้ต้องเอาจริงกันหน่อยแล้ว เออไปครับล้านสามเสียบเข้าไปครับเออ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 มาดิมาดิถึกเหรอถึกเหรอแกถึกอย่างนั้นเหรอก็ลองมันรับพลังของซาราคิซาเคปจิผู้นี้ดู ตายซะเถอะแก นี่มันบอลใช่ป่าวะมีซับไปแล้วอะเออเออโอเค แรงนะเนี่ย สับเดียวคือหายเลยครับ
何か私にお手伝いできますか？
ซาราคิยาวครับทุกคนปล่อยไปหมดแล้ว เออ เออเออกดค้างครับ ยาวๆ สบายสบายนะเอาจริงๆซาราคิเล่นได้นะไม่ใช่เล่นไม่ได้เนี่ย damage มันแรงอยู่ โอ้ยไอ้นกนี่ไวซาราคิลำบากเจอตัวไวๆอ่ะ ไปครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาเหรอได้เลยนี่ไงโอ้โหโคตรแรงเลย ทีเดียวหายอะซาราคิบอก ตัวอะไรวะเนี่ยแมงมุมเหรอ มายุ่มหลังคาซาราคิจัดไปหน่อยดิเฮ้ยอะไรเราได้เลย อย่ามามองหน้าข้าคู่นี้ อืม แรงมันดิ้นว่ะ เอาเรื่อง เออ ต้องหลบด้วยนะครับเดี๋ยวโดน damage มากไปเดี๋ยวยืนไม่ได้เอา ต้องหยุดการเคลื่อนไหวมันหน่อยครับไม่ไหวละ จะเอาใช่ไหมไอ้แมลงข้าขอเอาจริงกันหน่อยซาราคิเคปเจไม่ไง โอ้ไม่ติดคิ เฮ้ยอะไรวะมันมันจับกูหยุดได้ไงวะกู ulti อยู่โอ้โหเขินเลยอย่างงี้มันหยุดเราได้อย่างไร เรา ulti อยู่มันหยุดเราเฉยเลยโอ้โหอย่างงี้ ถ้าไม่ตายหลุดหรือเปล่าวะเนี่ยไม่หลุดนะโอเค โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้แมลงก็คือโอ้โหไอ้แมลงมึงเอาใหญ่เลย เราต้องสับหัวมึงแล้วอะไรอย่างงี้โอ้แต่ว่าเราไม่ได้ติด stack เบาแน่นอนโอ้แต่สองล้านห้าโอ้ นี่ขนาดไม่ stack แล้วเนี่ยแรงปี๊ดเลยอาซาราคิเล่นได้แน่นอนครับ ปัญหาคือเลือดเนี่ยแหละที่เราลดเนี่ยแหละเจ็บคิโอล่า ตัวตึงระดับจังหวัดต้องรีบฆ่ามันเลยครับ ร่างแรกมันยังไม่เอาจริงครับ พอร่างสองแล้วโอ้ ไวเป็นลิงเลย เฮ้ยตัวไวอย่างนี้ซาราคิโคตรแพ้ทางอ่ะ บอกเลย กูใส่ก่อนเลย โอคิโอล่างั้นเหรอ เออ มาดิ เอาเหรอ เอาเหรอ โอคิโอล่าคุง ค้างครับ ซาราคิได้เลย ขอขอสับแกหน่อย เออ เออ เอาดิ มันยิงมาไม่หยุดเลย โอ้ย โอ้โห กูโดนแล้ว โดนชุดใหญ่ไปไปกระพริบ โอ้โห เจ็บครับ เจ็บ เจอตัวโคตรมหาปลัย ไวที่สุดในเกมนะครับ โอ้ซาราคิเล่นยากเลยกู นี่ไงเคาน์เตอร์ได้เว้ย เอ้ย หลบครับ เออ โอ้ย เอ้ย โอ้โห โอ้โห สงสงสารกูหน่อย กูไม่ค่อยพิ้ว เออ กดค้างครับ ไป อื้อหือ ตีมันไม่ค่อยเข้าเลยว่ะ เอาอยู่การเคลื่อนไหวมันก่อน ไม่ไหวละ มันจะพีไปไหนพี่ ซาราคิ ยาวเลยก็ได้มา เอาละ ข้าขอเอาจริงเลยแล้วกัน ในเมื่อถ้าเป็นอย่างนี้แล้ว ข้าคงไม่เล่นด้วยแล้ว เอาไปก่อนเลย เจ้าโอคิโอล่า ขอสับสับสับ โอคิโอล่า มึง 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 เออ มา ร่างสองกูก็จะสับมา เอาอย่างนั้นเหรอ ได้ เออ อย่างนั้นแหละ เข้ามาเลย เอาเลยซาราคิ เออ สับมันอย่างเข้าไปอย่างนั้นแหละ เออ เอาดิ ดิ เอาดิ แตกเหรอ มาดิ ก็โอ้โห ร่าง ร่างนี้มันเอาจริงนะครับ โอ้โห ไปก่อนเลยครับ พี่ก็ไม่ต้องรีบมากก็ได้ครับ ผม มันบัฟยากมากเลยครับ พี่หยุดเฉยๆบ้างก็ได้ โอ้โห ตัวเร็วๆอย่างนี้ซาราคิลำบากเลยครับ เคนปาจิกู ค้างครับ ซาราคิ เอ้ย เออ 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 เอาอยู่วะ เอาอยู่ โอ้ ไม่เอาอยู่แล้ว เออ โอ้โห มันจะไว โอ้โห หลบแล้วหลบอีก เฮ้ย โอ้โห แม่งก็เอากูจังเว้ย นี่ เอาดิ เอาดิ เอาจะเอาใช่ไหมไอ้หนู เสียบเข้าให้ เอาละ ไปปะจิท่าเนี่ยค่าแรงสุดๆเลย ดูการเคลื่อนไหวมันก่อนครับ ท่านั้นของเราแรงครับ เต็มๆอ่ะ แล้วก็บัคอุราฮาระอีกสักรอบหนึ่ง ยานิเลซิโอ โอ้ย เหนื่อย เจอตัวไวนี่โคตรลำบากเลย เออ ดีมากครับที่หยุดการเคลื่อนไหวมันได้ เอาละ ซาราคิ เจ้ายาวได้เลย ต้องใส่เดียวแล้วครับ ซาราคิ ไปละ ซาราคิ เคปจิผู้นี้ ยา เออ ไถมันเข้าไปครับ เออ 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 เบียร์ยาเติมลูกกระสุนหน่อย เออ เออ โอ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย กูมัน โอ้โหโอ้โหกูเนี่ยกระเด็นเอื้อ โอ้โหมึงมึงมึงใจเย็นดิ โอ้โหเนี่ยตัวเร็วๆเราเล่นลำบากมากครับ เอาเหรอเอาเหรอจะเอาใช่ไหมเออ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 แลกกันได้เอาดิ อื้อหือโอ้โห เพื่อนๆดูมันเล่นดิมันไม่รอเล่นเลยอ่ะ ทำไมมึงเป็นคนแบบนี้ เดี๋ยวย้ายจุดการเคลื่อนไหวมันหน่อยแล้วก็ซาราคิใส่เลยครับเอาแบบ full full time เลยนะ จัดว่าจุกไหมไม่รู้ตามใจเธอดูกูใส่ก่อนแล้วเอาละแกชอบมากใช่ไหมอุลคุล่าซาราคิขอเอาจริงกันหน่อยแล้วอย่างนี้จ้า อ้ากูขอสับประมาณมึงโอคิโอล่า อ้ามาดิมึงคิดว่ามึงแรงเป็นคนเดียวเออป๋าซาราคิจัดไปดิแบบ full power ครบดอกครบจังหวะเออเอาดิย่าโอ้ยโอ้ยเคาน์เตอร์กูไม่สนใส่อย่างเดียว full power เอานี่ไง โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยไอตัวไวๆเนี่ยแหละอ่ะเดี๋ยวขออีกขออีกชั้นหนึ่งแล้วกันนะ โอ้โหไอเซนโซสุเกะ ตัวไวมหาปลัยอีกตัวมา เออโอคิโอล่าไวกว่านะมีว่าแต่ไอเซนนี่มันแบบตีมันไม่ค่อยโดน
私にお手伝いができる。
มีอะไรเหนื่อยกว่านี้อีกไหมเนี่ย สองชั้นพอเหนื่อย เหนื่อยจริงๆนะเนี่ย ไปลากมัน นี่ damage แรงนะเออเอาจริงคือ damage แรงนะซาราคิอะ นี่ถ้าเกิด dev ปรับอีกทีนี่คือน่าจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดแล้วถ้าเกิดปรับมานะ ข้อเสียคือช้าไปหน่อยถ้าเกิดจะช้าก็ต้องแรงๆอะบ้าพาวหน่อย อืมป่ากูโอ้โหพุ่งฟาดยิกๆเลยไม่สนละเออ ท่าเดียวแหละแรงสุดของข้า นี่โอ้โหสับสองล้าน เออโอ้โหแรงแรงแรง จัดว่าจุกแน่นอนเอ้ยอะไรอะไรไอ้อ้วนต้องการอะไรจากสังคมปะเนี่ย อ้วนไอ้อ้วนต้องการอะไรจากสังคมเหรอ ได้เลยเดี๋ยวจัดให้ สารทีผู้นี้จะให้พวกแกกระเด็นพร้อมกันไปเลย ไอ้แกรู้จักคำว่าข้าเอาจริงแล้ว เอาไปก่อนเลยล้านสามนาสันตโลเอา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 หมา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 จะเอาเอามามามาโอแกเข้ามากันพร้อมกันให้หมดเฮ้ยอะไร อะไรนี่นี่สาสารคีผักกระเด็น อย่าได้หมายรองอย่าได้หมายรองดอกละห้าหมื่นเอาไป แต่ดิคือท้าไปจะสุดยอดของข้านี่เอาไปก่อนโฟอินวัน ทำไมอ้วนมันถึกจังวะ ถึกเหรอถึกเหรออ้วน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 ถึก อุ๊ยโอ้โหตะกี้มันอะไร อะไรดังเพาะเลยวะ อ้วนอ้วนเอาจะเอาใช่ไหมได้อ้วน อุ๊ยโอ้โหอ้วนมันต่อยหน้าตะกี้เหมือนเหมือนยุงวิ่งเข้ามากัด โอเคอันแรกอันแรกกูยังเหนื่อยเลยโอ้ เหนื่อยจริงเหนื่อยจัง
何か私にお手伝いできますか？
โอ้ยหมีเงียบๆนิดนึงนะหมีเริ่มเหนื่อยแล้ว ภาคเริ่มเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไปภาคบอสแล้วกันเออใส่เข้าไปซาราคิได้เลยค่าค่าแรงเว้ย อะไรนั่นน่ะ อะไรอะ นายจะทำอะไรเราอย่างนั้นหรือ นี่แน่ นี่แน่ เบคุยาครับแล้วก็ซาราคิจบ ซาราคิได้เลยคาเองเนี่ย damage ก็ต้องสามล้านกว่าดูดิ เรานั่นน่ะ มึงจะเคาน์เตอร์เหรอได้เลยมาดิ มามา ได้เลยป๋าจัดให้ป๋าจัดให้ จะเอาอย่างนั้นเหรอ ฮะไอ้บอสแมงมุมเวนนี่หว่า จัดมาค่าเขาบีบหัวกระบาลทีนึงจะเอาใช่ไหมได้เลยอย่างนี้ก็ต้องบวกกันหน่อยป๋าซาราคิจัดไปอีกดอกหนึ่งเอาไป โอ้โหเหี้ย damage เดี๋ยวก็แรงเดี๋ยวก็เบาหมีก็ไม่เข้าใจว่ะ เออเออแมงมุมเออเออขยุ่มหลังคาป่ะเออเออกูเสียบอย่างเดียวกูไม่สนนะเหี้ยแมงมุมแม่งวิ่งหนีใหญ่เลยว่ะเป็นไรเป็นไรเฮ้ย อะไรเรา อืมจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมนั่นแหละ สับไป เฮ้ยแมงมุมมันหนี damage เลยไม่โดนโหยเศร้าเลย นั่นไงไม่โดน สวยแล้วกูปล่อยฟรีอีก โอ้โหเมื่อกี้ปล่อยฟรีเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะขออุลาลาบัฟก่อน แม่งเอ้ยเสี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 ยเฮ้ย ซาราคิจัดไปได้เลยไอ้เนี่ย ทิ่มหัวกระบาลให้ เดี๋ยวยาวแล้วก็ยาวเลย อืมแค่บอสตัวที่สองกูก็เหนื่อยแล้วเนี่ย แมงมุมขยุ่มหลังคาแมงกินปลาปลากระบุง อ้าวตายเลยโอ้โหมาแรงครับพวกเรา อ่ะต่อไปตัวที่สามมีเอามีเอาวันละสองห่อแล้วกันไปเรื่อยๆเนาะ อาจจะมีประโยชน์กับผู้เล่นใหม่แล้วกันที่แบบอยากเราฝึก